ฉันสวยแท้ งามแท้ ต้นไม้สูงด้วย น่ากลัว
เป็น เป็นเสียงเตือนแผ่นดินไหว
จริงเหรอ
ใช่
ในเรื่องจริงไม่เห็นมีเลย
มันโดนหางๆไง
มันสูงไปใช่ไหม
มันสูงไปเอาต่ำๆหน่อยนะพระเจ้าค่ะ
มันแหลมไปหน่อยหน้าต่ำๆนะ
เอาต่ำๆหน่อย
จริงสวยจริง
เออ
จริง
เออ นี่เธอก็สวยเหลือเกิน
อะไร อะไรของมึงเนี่ย
ฮะ
ต่ำไป
ต่ำไปอีก
ไม่เอาไม่เอา
พระองค์ท่านร้องไป
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตาม ต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหน้าเอาสองเฮาใส่กันแน่เจอ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกับก็ยากจากจอนไปใส่
ท้องท้องเว่อยู่โกละไนไอเลิฟเมืองไทยไอไลพัดพง น้องนางคงทำให้ทอมลุ่มหลงไอเลิฟพัดพงไอเลิฟเมืองไทย
พี่เลฮะ
อะไรอ่ะ
ทำไม
หมาต้องเขาร้องเพลงช้ากัน
เอ้าก็กูชอบคาราบาว ชอบเพลงซาลาบาวไหม
พี่แอดมาเลย อะไรนะ
ชอบเพลงซาลาบาวไหม
คาราบาว
ซาลาบาว
ไม่ชอบคาราบาวชอบผู้หญิงคนนี้
เอ้ยกูชอบคนนี้เหมือนกันวะ
โอ้เขาไม่ชอบมึงหรอก
หืม
ไม่เหมาะสมกัน
รู้ได้ไง
กูดีกว่านี่มึงเห็นไหมส่วนสูงเท่ากันเดะเลย เป๊ะเลยเป๊ะเลยไหลชนไหลเลย
อย่าไปมีเรื่องกับเขานะ
ทำไมอ่ะ
เขาก้านคอได้สบายสบายเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะร้องอะไรก็มาร้องนี่หมายความว่ายังไงนะฮะ
ชอบผู้หญิงคนนี้
ชอบผู้หญิงคนนี้
ครับผม
ไม่ได้เราเจอครั้งแรกเนี่ยเราก็รู้สึกถูกชะตาแล้วเราก็ชอบเหมือนกัน
ก็เจอพร้อมกันฝ่าบาทเราก็เจอพร้อมกันนะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะกระหม่อมฉันขอเถอะผู้หญิงคนนี้
อ่าอ่าอ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเสียสละให้ก็แล้วกัน
คุณเจ้าค่ะ
จะให้โอกาสนะทั้งคุณสอนรามแล้วก็นายแฉะ
ครับ
ไปจีบผู้หญิงคนนี้แต่ว่าเราจะให้เวลาเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้น
สิบห้านาที
ทำยังไงก็ได้ไปจีบเขาจีบให้ติดเลยนะสิบห้านาทีทั้งหมดเวลาเราจะขอจีบบ้าง
แค่นี้นะ
แค่นี้แหละ
เฮ้ย
เอาไงอ่ะ
สิบห้านาทีมันน้อยนิดไปคุยกันไม่ไม่พอหรอก
เออ
เดี๋ยวร้องเพลงเลย
อ้าว งั้นเข้าทางมึงเลยดิกูชอบร้องเพลง
ร้องเพลงกันเลยประชันกันเลย
กู เออ
เดี๋ยวกูร้องนะ
มึงร้องเลย กูพร้อมเลย
มึงไหวไหมเนี่ย
กูพร้อม
ครับผมสิบหกปีของสรพลครับ
อืมได้ ของมักเลย
ให้โอกาสเข้าไปก่อนเลย
เดี๋ยวลองสิบหกปีอ่ะ
เออมึงไปจีบก่อนเลย ปีหรือตดเด้อ
สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น
โอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่
ใน โลกนี้
พี่ขอรักเดียวแต่สิบหกปี เพลงกู
แม่งแดกสิบหกปีกูไปแล้ว
เพลงกู
เพลงกูเหรอ
เพลงกู
ยังไงจะร้องเพลงไหนแน่เออตกลงกันให้ดีๆ
เพลงใคร
เขามั่วกันไปหมดแล้วเนี่ยเขาไม่ชอบแล้วเนี่ย
เออตกลงว่าหมดเวลาแล้วจีบได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เขาไม่ชอบ
ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยว เราขอเวลาจีบเขาบ้างสักสิบหกปีก็พอแล้ว
โอ้ยสิบหกนาทีก็พอแล้ว
ยินดีที่น้ำเธอนั้น อรัญญา ดู ช่าง นิยม ดูน่า รัก น่าชม ดูน่าสม น่าสู่ ดอกไม้ ตามบ้านเขา ใส่สารเคมี แต่ที่มีดอก ออกสี มาจาก คนมีความรู้
เสียงพ่อปู่ท่านสั่งไว้
ขอบคุณแม่ลูกชายนะครับ
ยังจำได้ ทุกคำอรัญญา ยังจด ยังจำทุกทุกถ้อยคำของปู่ หากอรัญญา จะรักใค ขอ ให้ใจ เย็นเย็นชื่อ สุภสิทธิ์ถ้า เห็น
สุภสิทธิ์
คนนั้นและเป็น เนื้อคู่ หากสุภสิทธิ์ ยังไม่ จา
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
จะขอ รับเธอ ไว้ดู
องค์สุภสิทธิ์ ขอเวลาสักครู่นะ
ได้จ้า
อรัญญา ได้ยินหรือเปล่า
สุภสิทธิ์คืออะไรพระเจ้าข้าไม่เข้าใจ
ก็อยู่ดีๆอรัญญาบอกว่ามีเนื้อคู่แล้ว และเนื้อคู่ของอรัญญา ชื่อว่าสุภสิทธิ์
แฮ่
นี่ มันจะเป็นไปได้เหรอถ้าหากว่าเป็นเสด็จพี่สุภสิทธิ์พี่ชายของเราเนี่ย และอรัญญาจะสมหวังได้ยังไงเพราะในเมื่อเสด็จพี่สุภสิทธิ์เขาไม่ชอบผู้หญิง
เรื่องจริง ใช่เขาก็ตุ๊กติ้งแบบนั้นเขาไม่ชอบหรอกพระเจ้าค่ะ
แต่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เราจะได้พาอรัญญาไปเข้าเฝ้าเสด็จพี่เลยให้อรัญญาได้เห็นด้วยตาของตัวเองไปเลยว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์เขาเป็นยังไงและพอเสด็จพี่ปฏิเสธไม่รับรักอรัญญาแน่นอน
อ้าว อ่า
อรัญญาก็ต้องเสียใจเราก็จะถือโอกาสตรงนี้เนี่ยขออรัญญามาเป็นคู่แต่งงานเลย
ดีเลยฝ่าบาทเอาใจช่วยพระเจ้าค่ะ
นะเอ่อ ขอโทษนะอรัญญา
ไม่เป็นไรเลยจ้า
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าเราได้ยินไม่ผิด อรัญญาบอกกับเราสอนสิงห์ ว่าอรัญญามีเนื้อคู่แล้วใช่หรือเปล่า
อ๋อใช่แล้วล่ะจ้าอรัญญาน่ะมีเนื้อคู่อยู่แล้วแล้วเนื้อคู่ของอรัญญานี่เขามีชื่อว่าราชโอรสสุภสิทธิ์จ้า
เราบอกตามตรงเลยนะเจออรัญญาครั้งแรกแล้วก็รู้สึกถูกชะตาตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเลย
ขอบใจนะจ๊ะ
แต่คงต้องทำใจแล้วล่ะถ้าอรัญญาบอกกับเราว่าอรัญญามีเนื้อคู่แล้วและเนื้อคู่ของอรัญญามีชื่อว่า สุภสิทธิ์
ใช่จ้ะ
คนที่ชื่อว่าสุภสิทธิ์ไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นพี่ชายของเราเอง
เป็นพี่ชายของสอนสิงห์เหรอจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะอรัญญา
โอ้ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนก็บังเอิญเจอกันจริงๆนะเนี่ย
บังเอิญมากๆเลยทำไมบังเอิญขนาดนี้เนี่ย
ถ้าอย่างนั้นอรัญญาอยากจะรบกวนขอให้สอนสิงห์พาอรัญญาไปขึ้นเฝ้าโอรสสุภสิทธิ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ
เอ่อ
นะ
ได้สิเรื่องแค่นี้เองสบายมากเลยแต่ว่า
จริงนะ
ขอสัญญาสักข้อหนึ่งได้ไหม
สัญญาอะไรสอนสิงห์ว่ามาเลยจ้า
ก็ ที่ต้องขอสัญญาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรล่ะจ๊ะ
ปลอบใจหน่อยวันนี้อยู่บนทางด่วนแผ่นดินไหวพอดี
โอ้โห
คิดว่าจะลงไปทางด่วนไม่ได้แล้ว
ใจหายหมดเลยใช่ไหมจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวจะบอกนะสัญญาที่ขอเนี่ยก็คือถ้าหากว่าเราพาอรัญญาไปเข้าเฝ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์และถ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์เขาไม่รับรักอรัญญา อรัญญาก็ต้องเอ่อ มาแต่งงานกับเรานะ
แต่งงาน
ใช่
กับสอนสิงห์เหรอจ๊ะ
ได้หรือเปล่า
เออ อะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอรัญญาไปขึ้นเฝ้าโอรสสุภสิทธิ์แล้วโอรสสุภสิทธิ์ไม่รับรักอรัญญาจริงๆแล้วแล้วก็ อรัญญาจะเก็บสอนสิงห์ไว้พิจารณานะจ๊ะ
จริงๆนะรัญญา
จริงจ้ะ
สัญญาแล้วนะ
สัญญาเลย
ถ้าอย่างนั้นรีบตามมาเลยไปเข้าเฝ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์กัน
ไปจ้ะไป
ตามมาเลยนะ